การเข้ามาพักอาศัยของชาวอิสราเอลบนเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั้นนำไปสู่การตั้งคำถามนะคะว่ามีข้อเท็จจริงอย่างไรเกิดอะไรขึ้นกันแน่ซึ่งจากการตรวจสอบไปพบว่ามีการถือครองที่ดินอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงการประกอบธุรกิจบางอย่างที่มีนอมินีชาวไทยติดตามจากรายงานของคุณภัสราจิตคำค่ะ
บรรยากาศชายหาดสีธนูบนเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เกือบทั้งหมดเป็นชาวอิสราเอลที่เลือกเกาะพะงันเป็นจุดหมายปลายทาง ชายหาดแห่งนี้อยู่ใกล้ชุมชนสีธนูที่ชาวบ้านในพื้นที่บอกตรงกันว่าเป็นย่านที่มีชาวอิสราเอลอยู่อาศัยมากที่สุด ที่นี่มีชาบัตศาสนสถานเป็นแหล่งรวมตัวและศูนย์รวมจิตใจของชาวอิสราเอลเปิดมานานกว่าหนึ่งปี ทุกวันศุกร์และเสาร์มีผู้เข้าร่วมประกอบพิธีทางศาสนาไม่ต่ำกว่าสามร้อยคน ส่วนในช่วงเทศกาลสำคัญมีชาวอิสราเอลรวมตัวที่นี่นับพันคน เฉพาะชาวอิสราเอลเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตเข้าพื้นที่
ตรงนี้เลยศูนย์มีโบสถ์นี้เลย เมื่อนี่ตอนนี้เขาทำกำแพงหมดแล้ว ธรรมดาพอวันศุกร์หรือวันพฤหัสวันศุกร์จะเสียงลั่นไม่หมดไม่นั้นคือไม่มีใครอยากเข้าไปอ่ะได้อย่างมันมียาม มียามคนไทยอยู่สองคนมันเราไม่สามารถเข้าไปได้
ครับใช่ครับบริษัทใหญ่ๆเลย
ข้อมูลจากเจ้าของที่ดินและนักธุรกิจเกี่ยวกับที่ดินบนเกาะพะงันเปิดเผยว่า
ทั้งหมด
เดิมเกาะพะงันมีนักท่องเที่ยวชาวยุโรปเข้ามาเป็นกลุ่มแรก
บริษัทนี้ชื่อว่า
ต่อมาเป็นชาวรัสเซีย
เข้ามาอยู่
แต่ระยะสามปีหลังเป็นชาวอิสราเอลเป็นส่วนใหญ่ เริ่มเข้ามาหาซื้อที่ดินบนเกาะเพื่อลงทุนอสังหาริมทรัพย์ กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะติดต่อประสานไปยังสำนักงานกฎหมายเพื่อจดทะเบียนบริษัท จัดหานอมินี เป็นผู้ถือหุ้นให้เบ็ดเสร็จก่อนดำเนินการซื้อขายที่ดินกับเจ้าของที่ดินในฐานะนิติบุคคลสัญชาติไทยที่ถูกต้องตามกฎหมาย
คนไทยที่เข้าไปถือหุ้นอยู่ในบริษัทเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนไทยคนกลุ่มนั้นน่ะแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่ได้มาดำเนินการในบริษัทนั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นแหละคำว่านอมินีน่าจะเป็นชุดนั้นมากกว่าโดยที่กลุ่มนั้นบริษัทพวกนั้นจะมาด้วยสำนักงานกฎหมายในเกาะพะงันจะเป็นคนจัดการให้บิดเสร็จเรียบร้อยเลยครับแล้วก็ผู้มีอำนาจลงนามในบริษัทก็เป็นต่างชาติครับ
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าต่างชาติมาหนึ่งคนอยากจะซื้อที่ดินของที่เกาะพะงันนี่เขาสามารถไปที่สำนักงานกฎหมาย
ใช่ครับเพราะตอนนี้ก็มีอยู่หลายๆคนที่จะซื้อที่ผมอีกแล้วก็อยู่ระหว่างการไปหาบริษัทที่จะมาซื้อผมครับ
ไม่เฉพาะชุมชนสีธนู แต่ขณะนี้มีโครงการก่อสร้างวิลล่าหลายแห่ง กระจายเป็นวงกว้าง ในเขตตำบลเพชรพะงัน ล่าสุดมีนักลงทุนชาวอิสราเอลกว้านซื้อที่ดินรวมกว่า หนึ่งร้อย ไร่ จากเจ้าของที่ดินสามแปลง เพื่อสร้างวิลล่าให้เพื่อนร่วมชาติเช่า
เป้าหมายเขาอะซื้อเพื่อ จัดสรรสร้างโครงการของเขา แล้วก็เพื่อต้องการสร้างชุมชนของอิสราเอลแต่เขาไม่สามารถขายได้ขายขาด แต่ไปเป็นการให้เช่า เป็นรูปให้เช่า แล้วก็การให้เช่าเขาก็มีเช่ารายเดือนเช่ารายปีแต่ถ้าเช่ายี่สิบปีระยะยาวเขาก็เอาเงินก้อนก่อน ก็เราพูดใหม่ๆบ้านเราว่าเซ้งแทนนะครับ
ค่ะ ก็คือเขาก็สร้างเองลูกค้าก็เป็นคนอิสราเอลเอง
ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นก็คือการก่อสร้างก็เช่นเดียวกัน พอเขาได้ที่ดินเราไปปั๊บ เขาก็ออกแบบออกอะไรต่างๆในนามของนิติบุคคล เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นขึ้นมาเนี่ย แรงงาน ก็จะมีคนไทยนี่แหละ ที่จัดสรรให้จัดให้เอาแรงงานมาโดยตรงเป็นแรงงานของทางบอกเมียนมา มารับจากเขาโดยตรงเลยครับโดยที่ไม่ได้ผ่านผู้รับเหมาคนไทยครับ
จากมุมมองของนักธุรกิจที่ดินมองว่าการเปลี่ยนมือถือครองที่ดินบนเกาะพะงันเกิดจากราคาที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้นแบบก้าวกระโดด จากที่ดินไร่ละสองล้านบาทในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ขณะนี้ราคาที่ดินเพิ่มขึ้นเป็น สิบสอง ล้านบาท ซึ่งชาวต่างชาติเองก็มีกำลังซื้อสูง จึงเลือกใช้ช่องว่างของกฎหมายและการปล่อยปละละเลยจากหน่วยงานของรัฐ ทำให้เกิดปรากฏการณ์ชาวต่างชาติไม่เฉพาะชาวอิสราเอล เข้ามาถือครองที่ดินในประเทศไทยได้โดยง่าย ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน